ที่ผมชอบโม้อลังการว่าน้ำซุปผมอร่อยที่สุดในประเทศไทยนะผมท้าพิสูจน์เลยนะผมใช้วัตถุดิบที่เขาไม่กล้าใช้กันอ่ะผมต้มเนื้อนะนะร่วมร้อยกิโลรวมเครื่องในรวมเนื้อรวมเอ็นแก้วใช้เครื่องปรุงดีๆลงไปเนี่ยผมมั่นใจว่าน้ำซุปเราเนี่ยสุดในประเทศเลยผมชื่ออำนาจวิทยาธรนะครับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนายหมีคือชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตามร้านดังสมัยก่อนนะนะชามละสี่สิบห้าสิบบาทเนี่ยกินไม่เคยอิ่มเลยจะเบิ้ลก็ไม่มีตังค์ก็เลยมีความฝันว่าเออเดี๋ยวสักวันเนื้อกูจะขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อจะทำให้แม่งเฟี้ยวๆเลยแล้วก็มีโอกาสได้ทดลองฝึกมือจนมาที่เปิดมาก็ยี่สิบห้าปีเป็นสูตรของกูเองนี่แหละเราก็เริ่มเวลาไปกินร้านอาหารไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านดังต่างๆเนี่ยเราก็พยายามจับจุดความเจ๋งของเขาอะก็เราก็มีเครื่องเทศในสูตรเฉพาะของเรานั่นแหละแต่เราจะใส่ในปริมาตรไหนที่กลบคาวได้แต่ไม่กลบกลิ่นเนื้อมันต้องใช้ฝีมือและทักษะสมัยก่อนเราเด็กๆอ่ะเราอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่แม่งเนื้อจะๆอร่อยอร่อยเราก็เลยใส่แต่ของสุดดีๆที่เราพอจะหาได้อะนะผมใช้วัตถุดิบที่เขาไม่กล้าใช้กันอะที่ผมชอบโม้อลังการว่าน้ำซุปผมอร่อยที่สุดในประเทศไทยนะผมท้าพิสูจน์เลยนะเพราะเนื้อน้ำซุปผมเนี่ยผมต้มเนื้อนะนะร่วมร้อยกิโลรวมเครื่องในรวมเนื้อรวมเอ็นแก้วใช้เครื่องปรุงดีๆลงไปเนี่ยมันจะเกิดอูมามิออกมานั่นแหละคือที่สิ่งที่ผมมั่นใจว่าน้ำซุปเราเนี่ยสุดในประเทศเลยก็จะมีเอ็นแก้วมีโกเบมีน่องมีใบพายมีขอบกระด้งมีไส้มีม้ามมีเครื่องในมีลิ้นต้มลงไปพอมันเปื่อยปุ๊บเราก็เอามาตุ๋นอีกทีด้วยเครื่องเทศขนาดข้าวหมกอะนะผมใช้ข้าวบาสมาติกนะนำเข้ามาจากปากีสถานนะผมนำเข้ามาเองเลยเพราะว่ามวลข้าวเนี่ยมันเบาแล้วมันก็จะดูดซึมความมีรสชาติของเครื่องเทศของเนื้ออะไรเข้ามาโดยที่ไม่แฉะไม่ใช่ว่าข้าวไทยไม่ดีนะแต่ข้าวบาสมาติกอะเหมาะกับการทำข้าวหมกไก่ที่สุดในโลกนอกจากก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่คุยโม้ว่าอร่อยที่สุดในประเทศแล้วเนี่ยนะก็จะมีข้าวหมกไก่มีข้าวหมกเนื้อข้าวหมกแกะด้วยนะเป็นนิวซีแลนด์ lamb นะมีแกงกะหรี่เนื้อที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองแล้วแกงเนื้อเราอ่ะเราจะใส่แต่เนื้อท้องมะขงมะเขือไม่มีกะเพราเนื้อเนี่ยเราใช้สันคอวากิวไข่ดาวเนี่ยเราเอาไข่เป็ดมาดองเหมือนไข่เค็มอ่ะนะใส่เหล้าขาวตัดเกลือออกเพื่อจะไม่ให้เค็มมากถ้าเกิดใครบอกไอ้นี่มันโม้แล้วมันจะมาลองมากินมาติมาชมได้ลอยลาซานบางนาเราเริ่มที่หกสิบบาทถ้าเห็นโลโก้นายหมีเนี่ยสีเหลืองอย่างเงี้ยผมการันตีความอร่อยแล้วกันต้องมาลองใครไม่ลองเนี่ยนะผมบอกเลยว่าผมเสียใจด้วยที่สุดแล้วนะครับเราใช้วัตถุดิบที่ที่ดีจริงๆอร่อยสุดผมท้าเลย